สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารซึ่งเป็นข่าวดีมากๆจากทางกระทรวงการคลังมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเงินดิจิตอล 10,000 บาท ซึ่งหลายๆคนสอบถามกันเข้ามาเยอะมากว่าตกลงแล้วเราจะได้รับเมื่อไหร่แล้วก็ใช้ซื้ออะไรได้บ้าง หรือซื้ออะไรไม่ได้บ้างรวมถึงที่หลายๆคนอยากรู้ว่าสามารถซื้อสมาร์ทโฟนหรือว่าโทรศัพท์มือถือได้ไหมนะคะ คลิปนี้มีคำตอบจากทางกระทรวงการคลังมาแจ้งให้กับท่านได้รับทราบค่ะโดยนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ก็ได้มีการออกมาเปิดเผยถึงความคืบหน้าเกี่ยวกับโครงการเติมเงินดิจิตอล 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตว่าจะมีการประชุมคณะอนุกรรมการกำกับการดำเนินโครงการในต้นสัปดาห์หน้า เพื่อติดตามความคืบหน้าของรายละเอียดของแต่ละส่วนงานที่ได้มีการมอบหมาย โดยยืนยันว่าโครงการยังเป็นไปตามกรอบเวลาเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ก็คือจะเปิดให้ประชาชนแล้วก็ร้านค้าสามารถลงทะเบียนได้ภายในไตรมาสที่ 3 นั่นก็คือเดือนกรกฎาคมสิงหาแล้วก็กันยานะคะ ส่วนเงินจะถึงมือพี่น้องประชาชนในไตรมาสที่ 4 นั่นก็คือเดือนตุลาพฤศจิกาแล้วก็ธันวาคมแน่นอน ซึ่งตอนนี้กระบวนการต่างๆค่อนข้างนิ่งแล้วทุกอย่างลงล็อกเป็นไปตามสเต็ปแผนงานมีกำหนดเวลาที่จะต้องดำเนินการตามขั้นตอนตามเทคนิคต่างๆที่เกี่ยวข้อง ส่วนโครงสร้างของมาตรการนิ่งแล้ว แล้วก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ ซึ่งเราก็ยังเชื่อมั่นว่าได้เร่งในหลายจุด และตอนนี้สิ่งที่ทำคือต้องกระชับ อะไรที่ทำคู่ขนานได้ก็จะทำ อะไรที่ล่นระยะเวลาได้ก็จะล่นมา เพื่อให้ทุกอย่างดำเนินการได้เร็วขึ้น แต่กรอบเวลาตอนนี้ดูแล้วก็น่าจะเป็นช่วงปลายปีตามแผนงานนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็คือทางท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็ออกมาชี้แจงนะคะ ส่วนสำหรับประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจเรื่องสินค้าที่ไม่สามารถเข้าร่วมโครงการ Digital Wallet ได้ หรือว่าสินค้าที่ห้ามใช้สิทธิ์ ตอนนี้ก็ได้ข้อสรุปที่ค่อนข้างชัดเจนแล้ว ซึ่งน่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ อย่างเช่นโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน ซึ่งตอนนี้ทางภาครัฐก็ได้พิจารณาแล้วว่าสามารถที่จะเข้าร่วมโครงการได้ ส่วนงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาในทุกมุม เพราะว่าปัจจุบันมือถือสมาร์ทโฟนก็ถือเป็นเครื่องมือในการทำมาหากิน เรียกได้ว่าเป็นปัจจัยที่ 5 ไปแล้วนะคะ ทางรัฐบาลจึงเห็นว่ามีความเหมาะสมที่จะสามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับหลายๆคนที่รอคอยบอกว่า อยากจะเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ หรือบางคนบอกว่าโทรศัพท์มือถือไม่มี ไม่เคยมีสมาร์ทโฟนกับเขาเลย ตอนนี้นะคะก็ยืนยันชัดเจนแล้วจากทางภาครัฐนะคะ โดยทางท่านจุลพันธ์ก็ออกมาบอกว่าสมาร์ทโฟนสามารถใช้เงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทที่เราจะได้รับกันภายในสิ้นปีนี้นำไปซื้อโทรศัพท์มือถือได้นั่นเองนะคะ อย่างไรก็ดีในส่วนของประเด็นการยื่นเรื่องให้สำนักงานกฤษฎีกา กรณีการใช้เงินธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจำนวน 1.72 แสนล้านบาทเพื่อดำเนินโครงการดิจิทัลวอลเล็ตยังไม่ได้มีการดำเนินการโดยทุกอย่างก็จะทำตามขั้นตอนเมื่อถึงเวลาอย่างแน่นอน ซึ่งขณะนี้ก็ยังมีเวลาเหลือนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของเงินดิจิตอลวอลเล็ตที่ทางเราข่าวใส่ขวดและน้อยนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบที่นี่ค่ะ หากใครมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ